ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยคลิปนี้ขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ
覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット大事にしてたもの忘れたふりをしたんだ。
จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits คิงพีช All Star อนิเมะไฟเตอร์แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะสวัสดีวัยรุ่นอยู่กับจอนดี้และเหล่า <laughs> อยู่แต่ All Star ไม่ไปและคิงสังกะสีเกลือชิบหายเลย <laughs> ได้ข่าวว่ากล่องห้าดาวเปิดได้แล้วด้วยจอนดี้ไม่รอช้ารีบเข้าเกมมาโดยทันทีแต่ก่อนหน้านั้นมึงต้องหมุนนี่เลยกาชามรณะหลังจากที่กูได้ ศูนย์จุดห้าสอง รอบในวันนั้นหลังจากนั้นกูก็ไม่ได้อีกเลย <laughs> เกลือนัดเหยียดปลอมแต่ก็ไม่พลื้อเพราะอะไรนะเหรอเราเปิดของขวัญกล่องห้าดาวได้แล้วมาดูที่ได้ตัวอะไรกล่องนี้หรือเปล่าวะหรือมันมีกล่องเยอะกว่านี้ <laughs> กูก็จำไม่ได้แต่เปิดไปก่อนเลยแล้วกันได้หน้าตาคุ้นๆไอ้ฮาลังกาวมาดาระนี่เลยเทพเจ้าสงคราม <laughs> แห่งโลกนินจาเฮ้ยนี่มันน้องโอมใจเกเรเขาจะไม่ให้ของกูแน่นอนเลยอันละเมามาดาระนะโว้วนี่ขนาดเวลสี่เปิดมาได้เวลสี่เลยเอออะไรกันเนี่ยเออเฮ้ยน้องโอมบอกเรื่อยๆพี่กูจะให้ของมึงไหนมึงจะให้อะไรกูว่ามาเซนี่มันสุลต่านหรือเปล่าอยู่ๆให้มาดาระเวลร้อยเจ็ดห้ากูแล้วให้ลูฟี่ร่างอ้วนแล้วก็ <laughs> อะไรวะเนี่ยโกจิต้าแล้วก็กล่องของขวัญ <laughs> มึงจะให้กล่องของขวัญกูอีกเหรอ <laughs> โอเคขอบคุณมากอยู่กูก็ได้มาดาระเวลร้อยเจ็ดห้าเฉยเลยเวลตันซะด้วยขอบคุณน้องเขามากเลยแต่ก่อนจะไปไหนไกลตอนนี้เสื้อ maoukuma สองพันยี่สิบสอง มาแล้วจ้า โอ้โหบอกเลยว่าหล่อเท่จริงๆมีให้เลือกตั้งสองสีสนุนราคาตัวละสิบ Robux กางเกงอีกสิบนะฮะถ้าซื้อครบเซ็ตก็สี่สิบ Robux จึ้งๆไปอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับที่กลุ่ม maoukuma ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยช่วยหน่อยนะครับไหว้ละ <laughs> นะเป็นค่าอาหารให้จอนดี้คือไม่มีตังค์จะแดกข้าวเลยช่วงนี้ถึงมันจะทำโรงเกลือก็เถอะนะขอละอย่าลืมไปซื้อกันเด้อหล่อเท่ใส่แล้วสาวกรี๊ดไม่กรี๊ดมาตบจอนดี้ได้เลยโอเคป่ะซื้อด้วยนะขอบคุณมากตอนนี้ตู้ใหม่มีจีนอตสี่ดาวเข้ามาแต่โอมบอกว่าพี่มึงรอห้าดาวเลยดีกว่าตู้วายแต่ว่ากูยังสุ่มตู้วายไม่ได้แต่น้องก็บอกว่าถ้ามึงผ่าน story ด่านต่อไปมึงก็สุ่มตู้วายได้แล้วจริงเหรอวะ <laughs> รอปิดอะไรอ่ะไปลุยกันเลยหยัดผม story ต่อไปของเรานั่นก็คือ ด่านของ Hunter x Hunter นั่นเองโอเคไปก็บอกว่าถ้าผ่านด่านนี้ทั้งหกด่านได้แล้วก็เราจะสุ่มตู้วายได้แล้วเย็ดเคโอลิวาบาทลุยกันเลยว้าวด่านมันคล้ายๆด่าน เค เอฟ ซี เหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่โอเคแน่นอนเล่น story เราเล่นระดับยากอยู่แล้วใครเขาเล่นกันระดับง่ายไม่มี no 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 มาถึงมึงก็เจอตัวตึงพญาไทก่อนเลยใช่เลยฮะนารูตูหกดาวนั่นเองเป็นไงละมึง <laughs> ตายโหงหมดเลยคิดว่าเป็นนักวิ่งโอลิมปิกแล้วมันเท่เลยคิดว่าหลุดไปแล้วมันจะทำอะไรได้นี่มึงโดนจีนอสยิง <laughs> ลากหัวคมๆตายไปเลยบอกตามตรงว่า story ตอนนี้ยังง่ายอยู่มากเพราะอะไรล่ะเพราะจอห์นดี้มันมีตัวเก่งเกินไปไงเออสมกับเป็นขอทานออนไลน์ <laughs> มีตัวตึงเยอะเลยผ่านไปแป๊บเดียวคอมจะระเบิดเออไม่ใช่เจ้าจะจบกันแล้วโอ้โหทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เออร้อยแรงแกงหุกบอสออกมาแล้วไอ้เปรตไหนขอดูหน้าบอสหน่อยสิอุ้ยครั้งนี้บอสได้เดินนะเนี่ยอันนี้ต่อให้แล้วนะเนี่ยให้ได้เดินบ้าง <laughs> ไม่ใช่หรอกมันเริ่มโหดขึ้นแล้วแต่สุดท้ายก็ต้านทานพลังความเกเรของจอห์นดี้ไม่ได้กันแล้วก็ตอมใจตายไปในที่สุด <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราได้ตัวอะไรบ้าง <laughs> เอ้ยเปิดมาตัวแรกเอ้ยนั่นตัวอะไรวะนะได้เสือสิงกระทิงแรดนะเออเกี่ยวสัตว์ป่าหรือเปล่านี่กูมาสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เหมือนเดิมฮะวนลูปนรกนะครับเนื่องจากว่าเราต้องผ่าน story นี้ให้ได้เพื่อจะเปิดตู้วายนั่นเองโอเคมาดูกันกูจะได้อะไร <laughs> สัตว์ต่อไปโอ้ยนั่นอะไรนกเอี้ยงหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหอันนั้นคางคกหรือเปล่าโอ้โหหน้าตาแต่ละตัวกูรับไม่ได้แล้วก็ผ่านไปอีกด่านฮะโอ้โห สนุกจริงๆเลยครับน้องๆเล่น story นี่ผมสนุกมากเลยน้องจะดีชอบมากเลยค่ะโอ้ยอังหายมันยังไม่จบอีกฮะกูจะผูกคอตายด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะไอ้ชิบหายกว่าจะผ่านแต่ละรอบโอ้ยเลเวลขึ้นรัวๆเลยนารูโตะกูแบบอิ่มเลเวลเลยโอ้และได้แต่ละตัวและนี่ก็คือด่านสุดท้ายของ Hunter x Hunter ฮะผมผ่านเรียบร้อยแล้ว สู้กับไปอย่าได้ถอยเอ้ยเพลงอะไรนะจำไม่ได้แล้วอย่าร้องเลยดีกว่าจอห์นดี้รู้สึกดีใจมากที่เปิดตู้วายได้แล้วเขามุ่งหน้าไปที่ summon โดยด่วน <laughs> นี่เลยกูมาเพื่อเปิดตู้วายรอเปิดอะไรล่ะตัวอะไรกูไม่สนกูกดเลยป้างเข้าไปเอาพื้นที่ในกระเป๋าเต็ม <laughs> โทษทีจอห์นดี้ที่ขายเกลือไปถึงดาวพลูโตตอนนี้ก็มีเงินบาทเยอะมากๆเขาก็เลยอยากจะได้นารูตูหนึ่งหางสองหางและสามหางเขาก็เลยไปหาซื้อนี่เลย <laughs> ไอ้บักหยดน้ำนี่มันจะมาโชว์อะไรนักหนา <laughs> มันแอกอะไรขนาดนั้นมึงมีตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรมันจะขนาดนั้นวะไม่รอช้าจอห์นดี้อยากขี่สัตว์หางมานานแล้วอืมก็เลยซื้อสองหางมาเป็นตัวแรกเลยไหนมาลองดูซิมันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียววะได้คือหน้าตาอย่างเฟี้ยวกันแล้วก็เจียวเรืองแสงหรือเปล่าใส่ปุ๊บมีสองหางเลยจอห์นดี้มีหางแล้ว <laughs> เฮ้ยจอห์นดี้ evolution นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ว้าวหล่อเท่ smart ปราดเปรียว เสียอย่างเดียวมีสองหาง มีสองหางแล้วทำไมจะไม่มีหนึ่งหางล่ะครับ ก็มารับหนึ่งหางต่อเลย โอ้ยจอนนี่นี่มึงรวยจริง ๆ เลยว่ะ กูเลยยังชอบ ซื้อสัตว์อะซื้อได้ แต่พอซื้อข้าวอะซื้อไม่ได้ ไปหาในถังขยะแดกเฉยเลย อะไรของมึงวันนี้และนี่ก็คือหนึ่งหางพอใส่แล้วเราก็จะมีหางเดียวตามนั้นแหละครับอืมมีแค่นั้นแหละ <laughs> สิ่งที่เราลืมไปเลยก็คือพอเราผ่าน story แล้วเราก็จะได้ของสมนาคุณมา โอ้โห นี่กู <laughs> มีปลดล็อกเพชรอีกเพียบเลยนะเนี่ยยังไม่ได้กดเลย เดี๋ยวขอดูก่อนละกันนะได้ปลดล็อกอะไร โอ้ยอาลังงามสเก็ตบอร์ด <laughs> เฮ้ยจอนนี่จะไถสเก็ตบอร์ดเป็นนักสเก็ตลอร์ดแล้วเว้ย โอ้ยใครก็ไถสเก็ตบอร์ดกลางแขนอย่างนั้นวะ <laughs> กูเพลียมากเลย เจ้าของเกม จี เอ็ม มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยเขาขี่กันอย่างนี้เหรอวะสเก็ตบอร์ดเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยใหญ่เท่าใบลานที่สำคัญตอนนี้ฮะตู้นี่หนวดขาวมานะครับ ซึ่งมันเอาไว้ทำหกดาวได้ หรือเอาไปทำหกดาวของหนวดดำได้ด้วย ผมก็เลยว่าจะสุ่มเก็บไปสักหน่อย จอนที่จัดหน่อยละกัน โอ้โห รอบแรกก็เกลือสละ กว่าแม่งจะสุ่มได้ก็ล่อการันตีไปเลยครับผม โอ้โหดวงดีจริง ๆ เลยวันนี้กูเลยยังเบียร์ได้มาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยจริงๆเราก็มีอยู่หนึ่งตัวเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าตัวนี้ใช้สองตัวใช่ไหมเนี่ยโอเคเออถ้าจะทำหกดาวก็ต้องไปหาตัว แต่เก็บไว้ก่อนละกันนะเอาไว้พันหน้าผ่านไปหนึ่งวันก็เหมือนเดิมฮะ มา spin นี่เลยครับผมกงล้อมรณะมาดูจะได้อะไร โอ้โหเกือบได้ ศูนย์จุดห้า สักที่ไหนกันล่ะได้ gem มาแทน เออกูแล้วเพียงจริง แต่ก็โชคดีที่ได้ gem และจอนนี่ก็มีรับนัดสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งฮะนั่นก็คือนารูตูสามหางนั่นเอง ตอนนี้ครบคอลเลกชันกันแล้วนะครับ ถามว่าทำไมจอนนี่ต้องมีตัวพวกนี้ด้วย มันคือตัว limited นะครับที่ไม่สามารถหาได้อีกแล้ว แล้วก็มีน้อยคนมากในเกมที่มีครอบครอง หนึ่งในนั้นก็คือน้องจอนดี้ของเรานั่นเองที่มีหนึ่งหางสองหางสามหางครบเซตเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะหมดตูดอีกแล้วโกจอนดี้ก็ไปรวบรวมเด็กในดิสที่ถือเป็นตัวตึงของเกมนี้เลย เราจะไปทำสงครามโลกนินจากันนะฮะ เราจะไปตบมาดาระกันใน rate หนึ่งนั่นเอง โหมด อี เอ็กซ์ ซะด้วย เห็นก็บอกว่ายากจังเลย ไหนจอนดี้ขอลองซิว่าลูกทีมของจอนดี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่าไป let's go แม่งทิ้งกูหมดแล้ว แม่งไปกันก่อนกูอีก สิ่งที่เราเดินผ่านมานั้นคือสิ่งที่เราผ่านมาหมดแล้ว และต่อไปฮะ rate หนึ่งครับผมต้องเลเวลห้าสิบขึ้นไปด้วยโอเคเราพกกันมาหกคน <laughs> หกเจ็ดคนเลยไป let's go พวกเราเราจะไปทำสงครามโลกนินจากัน เข้ามาเลยพวกนาย <laughs> แต่ประกอบไปด้วยคนที่เคยขายสถานให้กูหลายคนเลยจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเกเรซินเคยมาด่านนี้แล้วก็พาพี่คัชชาแล้วก็พี่ซีมาด้วย บอกได้เลยว่าครั้งนั้นเนี่ยเล่นโหมดธรรมดากว่าจะผ่านแม่งล่อไปสี่ห้ารอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าจอห์นดี้มาในครั้งนี้เนี่ยมาเล่นระดับยากกันเลย เขาจะผ่านหรือไม่ในตาเดียว Let's go เฮ้ยมีเนื้อเรื่องด้วยก็อ่านแป๊บหนึ่งไม่เยเอ้ยไม่ใช่ไม่เข็ดจริงๆเลยนะพวกมึงเนี่ยฮะอย่าขวางทางฉัน ฉันจะไป <laughs> นี่เลยพวกเซตสื่อ <laughs> ไหนมันจะแปลว่าอะไรอีกมาดิอ้าวอ้าวไม่แปลให้กูล่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยกูเฟียกับคนทำซับไทยเกมนี้มากเลยใครวะใครไม่เงยแปลก็ไม่หมดมึงแปลมึงก็แปลให้หมดสิโอ้มาแล้วฮะพวกเซตสื่อมาแล้วเฮ้ยนี่มันสงครามนินจาชัดๆเฮ้ยกูวางตัวฟาร์มเงินอยู่เลย <laughs> ไม่มีตัวตรึงบุกเข้ามาเลยพวกโง่กูมีจีนอสถึงสี่ตัวด้วยกันมึงตายโหงแน่ไม่ว่ามึงจะเป็นนักวิ่งกีฬาร้อยเมตรประจักษ์ไหนกูบอกเลย <laughs> โดนลากหัวคมๆแล้วตายโหงทุกตัวเร็วๆหน่อยเฮ้ยกูจะวางนารูตูนารูตูกูจะได้ฉายแสงไงสู้กับมาดาระเหมือนในอนิเมะอะชงเชงปัวปาบชุลาปับเลี่ยอ่ะเออมันจะหลอยแรงแกงหุกเลยแบบเหมือนในหนัง <laughs> หลังจากฟาร์มเงินมาได้สักพักก็ถึงเวลาแล้วฮะที่นารูตูหกดาวของเราจะออกลงมาเลยวางแม่งตรงนี้เลยจะได้ครอบคลุมทุกอาณาจักร <laughs> มาดิ wave ห้าแล้วคิดว่ากูกลัวเหรอพวกมึงเนี่ยฮึนะทำไมมันง่ายจังเลยครับ อี เอ็กซ์ เลยครับเนี่ยโอ้ยง่ายจังเลยโดนนารูตูกูตบไปทีหนึ่งตอนนี้บอกเลยฮะว่าดูเดือดมากครับผมแต่ไม่มีตัวหลุดเลยฮะเพราะว่าเรามีรถถังไม่ใช่เรามีตัวโหดไงเออมันก็เลยไม่หลุดนะครับเนี่ยมีคนวางโทโดโรกิด้านหน้าและเออแล้วก็นี่ฮะเอาลูฟี่มาหน่อยละกัน <laughs> มาร่วมสงครามนินจากับเขาด้วยเออลูฟี่จัดการมันที่อัปเกรดแม่งให้ตันไปเลยปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะนี่เงินไม่พอ <laughs> ตอนนี้แถวหน้าของเราโทโดโรกิเอ่อครองเมืองไปแล้วฮะมันไม่มีตัวไหนหลุดแล้ว <laughs> นารูตูกูอดทำงานเลยและกูไปวางทำเปรตอะไรด้านหลังวะเนี่ยเอาหยัดแมม <laughs> เออรู้งี้กูลงด้านหน้าดีกว่าหยัดผอมเอ้ย damage ไม่ขึ้นเลยนี่โอ้ยจบแล้วชีวิต <laughs> ขายทิ้งแม่งเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเราจะมาทำมาดาระทอดกรอบกันฮะ <laughs> โดนโทโดโรกิ burn baby burn ไม่ตายกาเลี้ยงไม่โต รอมันออกมาก่อนนายเปรตนั่นน่ะและแล้วมาดาระก็ออกมาแล้วฮะท่านผู้ชมครับเลือดเป็นล้านเลยอ่ะเพ่โอ้ยโกโดดเลยแต่ไม่ขนามือพวกด้านหน้าเลยครับนารูตูกูที่เอามาเหมือนจะจัดฉากเหมือนในอนิเมะไม่ได้ทำเปรตอะไรเลยโดนโทโดโรกิเป็นสิบตัวลุมสกรรมตายโหงก้งโค้งล้างขี้ไม่ตายกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะแม่งไงโดนขนาดนี้ดูดิฮะหน้าแดงไปหมดแล้วเพื่อนเขา <laughs> มึงไม่ให้โอกาสมันหน่อยเหรอให้มันเดินออกจากป่าหน่อยก็ดีนะ <laughs> นี่ไม่เลยฮะแล้วมันก็ตายในที่สุดครับผมจบฮะกับสงครามนินจาในโหมด อี เอ็กซ์ นะครับ <laughs> เออแล้วมันก็ร้องขอชีวิตฮะ <laughs> เออกูเพลียมากเลยอะไรวะเนี่ยนี่สงครามนินจาแล้ววะ <laughs> อะไรวะ งงแดกเลยและสิ่งที่เราจะได้ก็คือออฟของมินาโตะนั่นเองและก็ตัวเซสึใช่ไหมมันชื่ออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเอาไปทดลองกันดีกว่ามันจะเก่งหรือเปล่าและนี่คือสิ่งที่เราได้มาฮะนั่นก็คือออฟของมินาโตะนั่นเองถือว่าโหดมากเลยจะทำให้เขาโหดขึ้นนะเพิ่มพลังโจมตีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและพออัปเกรดจะเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวถือว่าโอเอลิกุดมากๆเดี๋ยวเราจะลองเอาไปทดสอบกันดีกว่าไหนดูดิว่าใส่ออฟแล้วจะโหดขึ้นหรือเปล่าเว้ย damage เพิ่มมาเป็นห้าร้อยเลยนะว้าวใช้ได้เลยนะเนี่ย อัพแป๊บเดียวก็ขึ้น หนึ่งพัน และมินาโตะบอกเลยว่าเป็นตัวที่จอห์นดี้ชอบที่สุดแล้วนะในเรื่องนารูโตะอ่ะเออกูเล่นอะไรกูเล่นมินาโตะก่อนเลยแต่เสียดายฮะมันเป็น meta เก่าไปซะแล้วและก็อีกตัวฮะไอหัวต้นไม้นะครับไหนลองใส่ที่มึงทำได้อะไรโอ้ยอ๋อมันมีปล่อยเซตสื่อออกมาได้นี่เองอ๋อเป็นตัว summon <laughs> นี่แหละ summon ของแท้ว้าวเรียกโปเกมอนไม่น่าใช่อู้อัพเต็มเรียบร้อยฮะ damage ห้าพันกว่าถือว่าใช้ได้เลยครับโอเคผ่านอยู่แต่ถามว่าใช้ไหมก็คงไม่ได้ใช้ครับเพราะยังไม่ใช่ meta ตอนนี้และคงไม่ใช่อีกนานเลย <laughs> เออเออเก็บสะสมไว้ดีแหละและก็ไอตัวปล่อยเซสื่อฮะอัพเต็มเนี่ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่า summon ออกมา damage สองพันสามร้อย ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าปล่อยมากว่าจะปล่อยแต่ละตัวโคตรนานเลยไม่เอาดีกว่าตัดมาที่โหมด Infinity ฮะเราจะมารีวิวหนึ่งหางสองหางสามหางและก็มาดาระสุดโหดกันเริ่มกันที่หนึ่งหางก่อนเลยมาถึงฮะโอ้โหทุบดินก่อนเลยฮะมันทุบดินหรือมันขุดดินวะเนี่ย <laughs> มึงเป็นแรงงานก่อสร้างหรือเปล่าวะเออแต่ damage มาถึงก็สองร้อยกว่าเลยนะอัพมาก็ห้าร้อยเลยยาวๆไปครับลูกรักอัพต่อไม่รอแล้วนะอัพแม่งเรื่อยๆเลยละกันนี่ฮะ damage ขึ้นมาพันหนึ่งแล้วโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยตีโคตรเร็วเลยสองวิมึงตีหนึ่งทีโอ้นี่ฮะ damage สองพันแล้วส่วนก็เป็นตัวแรงจริงๆเลยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> มันไม่ได้หาไม่ได้หรอกมันสุ่มไม่ได้อีกแล้วนั่นแหละเออก็อัพต่อไปยาวๆนี่ฮะ damage สี่พันแล้วใกล้จะตันกันแล้วฮะ damage หกพันแล้วครับผมแล้วก็อัพเกรดสุดท้ายฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าท่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตะลูมโอเคฮะนี่ไงท่าเปลี่ยนเป็นการคำรามแทนฮะโอ้ยคำรามอาพันมังกรไม่ใช่ทำไมกูชอบเรียกอาพันมังกรอาพันสัตว์หางนั่นเองต่อไปก็สองหางฮะหลังจากที่ทดลองดูแล้วฮะสามตัวนี้นะครับรูปแบบการโจมตีดามง damage ห่างกัน สองพัน ฮะแต่ว่าการโจมตีเหมือนกันเป๊ะครับผมคำรามเหมือนกันเลย <laughs> แต่ damage ห่างกันคนละ สองพัน เท่านั้นเองเออก็ถือว่าเป็นตัว rare ที่น่าสะสมครับใครมีตังค์เหลือๆก็ไปหาเก็บมาได้นะเออมันก็เท่ดีเอาไว้แอคสาวไงเออแค่นั้นแหละต่อไปฮะนี่เลยมาดาระเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับนี่มาถึงพ่นไฟใส่หน้าโอ้ยหน้าแดงกันเลยเบจิต้า <laughs> แล้วแม่งอัปเกรดโคตรเยอะเลยเห็นเขาบอกว่าแม่งโกงกันนารูโตะกับซาสึเกะอีกมันจะจริงเหรอวะไหนเขาลองดูดิโอ้ยอัพทีหนึ่งขึ้นหมื่น <laughs> ตังกูไหลเป็นสายน้ำเห็นเขาบอกต้องใช้งบประมาณล้านหนึ่งในการอัพตัวมึงเนี่ยไหนกูขอดูดิเอออัพไปเรื่อยๆฮะยังพ่นไฟอยู่นะ <laughs> skill มึงยังไม่เปลี่ยนเลยพออัพไปเรื่อยๆ เอ โอ อี ก็เปลี่ยนฮะเป็นรูปทรงกลวยแล้วก็นี่ฮะมีซูซานโนโอออกมาครับผมโอ้ยกำใหญ่ใหญ่ชอบชอบโอ้ยเอามาถึงมาก็ถล่มเลยไม่พูดเป็ดอะไรเลยดูดิโอ้ทุบพื้นพื้นแทบพัง <laughs> อัปเกรดต่อไปเลยละกันใกล้จะตันกันแล้วขั้นสุดท้ายมาดูที่ skill มึงจะโหดขนาดไหนกันเชียววะและ damage มึงจะเท่าไหร่กันนะเออมาดูตอนนี้แม่งขึ้นลูกล้านแล้วฮะโอ้โหโหดกว่านารูโตะกูอีกนี่ฮะ damage รวมทั้งหมดโอ้โหเป็นล้านเลยและ skill ก็เปลี่ยนไปฮะนี่เลยกลายเป็นการเผาเพลิงโอ้ยฌาปนกิจแม่งเลย <laughs> โคตรเท่ โอ้โหนี่คือตัวฟรีจริงๆเลยวันนี้ใช่เออเก่งอะไรขนาดนั้นโอ้ meta ตัวใหม่ถือกำเนิดอีกแล้ว <laughs> เออแล้วกูทำนารูโตะไปทำไมและครั้งนี้นะฮะเรามาถึง wave เจ็ดสิบเก้ากันเลยในโหมดธรรมดานะครับแหม่ก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อ maoukuma เสื้อใหม่กันด้วยนะครับราคาแค่สิบ Robux เองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยเจอกันใหม่กับ All Star คลิปต่อไปบอกได้เลยว่าเด็ดแน่นอน <laughs> ของจริงโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป